สุดยอดการคัมแบ็กของหงแดงลิเวอร์พูลเล่น 10 คนโดนนำไปก่อน แต่แซงกลับมาเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 2-1 วันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับ เรื่องราวฟุตบอลการวิเคราะห์เจาะลึกติดตามได้ในช่องนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ย้ำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจสินค้าคอมพิวเตอร์นะครับ พวกเกี่ยวกับซิงค์ลม ซิงค์น้ำ power supply พัดลม หรือแม้กระทั่งเคสนะครับ ก็ฝากไว้กันด้วยกับ Be Quiet นะครับอ่ะมาพูดถึงเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลถือว่าเป็น 2 ทีมที่ก็แน่นอนละครับ ลุ้นกับการ ติด top 4 ในซีซั่นนี้แน่ ๆ นะครับลิเวอร์พูลเองก็จัดทัพในวันนี้ด้วยทีมที่ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ ไม่มีอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เจ็บนะครับ ทีมก็ต้องให้เจอมาติปมาเล่นคู่กับฟานไดเทรนแบ็กขวาโรเบอร์สันแบ็กซ้าย ตรงกลางวาตารุเอนโดครับ ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรก เล่นร่วมกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ แล้วก็รวมไปถึงโซบอสไลน์นะครับ ส่วนตัวรุกด้านบน 3 คนก็ให้ โคดิกักโปขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า แล้วก็มี โมซาร่าทางขวาทางซ้ายก็ใช้ทางด้านของดีอาร์สนะครับ ก็ถือว่าเกมเริ่มต้นขึ้นมาก็เล่นกันได้อย่างสูสีนะครับลิเวอร์พูลเองการที่มีโซบอสไลน์รวมไปถึงแมคคาลิสเตอร์ ก็สู้กับกลางนิวคาสเซิลที่วันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเริ่มต้นมาเนี่ยดุดันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งโจลิงตันรวมไปถึงบูโน่กิมาไรส์แล้วก็ซันโดโตนาลีเป็น 3 กลางที่เล่นด้วยไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ากลางของนิวคาสเซิลวันนี้มาดุดันอย่างที่ผมเรียนไปลิเวอร์พูลเองเอนโดเองก็ถือว่าต้องพยายามเอาตัวรอดจากเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเพิ่งจะเป็นการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรก แถมมาเจอกับกลางที่เก่งๆของนิวคาสเซิลเนี่ยก็เห็นหลายจังหวะเหมือนกันที่เอนโดก็ถามว่าทำได้ดีไหมสำหรับผมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับในการเริ่มต้นของเอนโดในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกของเขากับลิเวอร์พูลนะครับเอาตัวรอดเก่ง ถือว่าเอาตัวรอดเก่งเลยทีเดียวนะครับแต่จุดสำคัญของเกมมันก็มาเกิดขึ้นในช่วง ที่ลิเวอร์พูลเสียประตูแรกนะครับ ก็ถือว่าแม่ ความจริงมันก็จะบอกว่ามันพลาดกันได้ แต่มันพลาดกันแบบนี้ 2 เกมซ้อนๆ มันคงต้องตำหนิกันแล้วล่ะครับสำหรับผู้เล่นอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เกมที่เจอนัดที่แล้ว ก็ถือว่าเจอกับบอลหมัดนั่นเสียบอลตรงกลาง มันก็ยังพอทำเนา เพราะว่าทีมเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นกับทีมที่อ่อนกว่า แล้วค่อยๆบุกค่อยๆบุกค่อยๆบดขยี้จนเอาประตูมาได้ แต่เกมนี้มาเจอกับนิวคาสเซิลที่ถือว่าคุณภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่ การที่เทรนต์พลาดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องของสมาธิเลยนะครับความจริงเทรนต์เองก็ มีปัญหาตั้งแต่ช่วงต้นเกมที่ไป หงุดหงิดตัวเองโดนกระแทกด้านหลังแล้วไปโยนบอลทิ้งซึ่งก็น่าทำให้ feeling ในการเล่นของเทรนต์ในช่วงแรกมันเสียสมาธิไปหน่อยแล้วก็จนมาหลุดกับการรับบอลจ่ายของซาร่าพลาดแล้วก็โดนนิวคาสเซิลขึ้นนำไปก่อนนะครับโอเคแหละการโดนขึ้นนำไปก่อนแล้วเหลือ10คนเข้าไปแล้วเหลือ11คนเท่ากันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกลับมาอยู่แล้วแต่หนำซ้ำทีมยังไปเหลือผู้เล่น10คนอีกต่างหากจากจังหวะที่ฟานไดไปทำฟาวล์ใส่กองหน้าอย่างอีซักนะครับซึ่งโอเคแหละจังหวะนี้แม้ว่าดูมันเหมือนจะเป็นการสกัดที่บอลจริงแต่ก่อนที่คุณจะโดนบอลเนี่ยคุณไปหวดใส่อีซักก่อนเลยนะครับซึ่ง ในมุมของผู้ตัดสินแน่นอนแหละผู้ตัดสินในสนามเห็นชัดอยู่แล้วก็ เป่าฟาวล์แล้วก็เป็นใบแดงโดยตรงภาพลักษณะแบบนี้ไม่มีทางเลยครับที่ VAR จะมาแย้งอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ชัดเจนว่าฟานไดเป็นคนไปเตะใส่อีซักก่อนแล้วถึงจะตามมาโดนบอลนะครับซึ่งแบบนี้ก็คงอุทธรณ์ไม่ได้แล้วครับไม่ก็คงจะไม่ต้องหวังแบบกันในกรณีของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับว่าจะอุทธรณ์ได้ผมว่ายังไงก็อุทธรณ์ไปก็เสียเวลาเปล่าครับก็ยอมรับสภาพไปเลยดีกว่าแต่ที่จะต้องซีเรียสหน่อยก็ไม่รู้ว่าการออกจากสนามช้าแล้วก็ดูมีปฏิกิริยาเล็กน้อยของฟานไดตรงนี้แหละจะมีการรายงานไปที่ FA หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลพอเหลือ10คนพอไม่มีฟานไดแน่นอนละครับการเจอนิวคาสเซิลที่ก็แกร่งอยู่แล้วผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลก็คงจะรู้สึกว่า มันคงเป็นเกมที่ไม่ง่ายทีมก็ต้องถอดเอาผู้เล่นในแผงเกมรุกอย่าง ดีอาร์สออกไปแล้วก็ส่งโจโกเมสลงมาเล่นเซนเตอร์ร่วมกับมาติปแต่พอเหลือ10คนแล้วเนี่ยความจริงลิเวอร์พูลเหลือ10คนแล้วก็เล่นได้ละเอียดคล้ายๆกับเกมที่เจอกับบอร์นมัธไม่แน่ใจว่าเป็นการเพราะว่าเหลือ10คนต่อเนื่องมา2นัดหรือเปล่ามาเลยรู้จักวิธีการในการปรับตัวเล่น10คนนะครับก็ดูลิเวอร์พูลทำได้ดีนะผมว่าเป็นช่วงเวลาที่10คนแล้ว ผู้เล่นทุกคนเหมือนมีสติกลับมาเลยครับพอเหลือ10คนความสู้ผมชมผู้เล่นตรงกลางของลิเวอร์พูลพวกโซบอสไลน์พวกแมคคาลิสเตอร์ว่าสู้ได้ดีความจริงจะบอกแค่2คนก็ไม่ได้นะครับความจริงเพราะว่านิวคาสเซิลมี11คนลิเวอร์พูลที่เหลืออยู่ในสนามทั้ง10คนวันนี้สู้ได้ดีมากแต่ว่าที่อาจจะชมเป็นพิเศษก็คงจะเป็นโซบอสไลน์นี่แหละที่เราเห็นแล้วโอ้โหคือ ได้มาคุ้มจริงๆอ่ะโซบอสไลน์กับแมคคาลิสเตอร์ตรงกลาง2คนเนี่ยพยายามอัดกับเกมนิวคาสเซิลใช้ความขยันใช้ลูกมุ่งมั่นของตัวเองบวกกับฝีเท้าที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ช่วยทำให้10คนของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ถึงกับเป็นรองมากนักแล้วก็เราก็เริ่มจะเห็นเลยว่าพอครึ่งหลังเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเองก็ ต้องพยายามเสี่ยงมากขึ้นการเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อจะเน้นเกมรุกมากขึ้นถอดผู้เล่นอย่างวัตรุเอนโดออกไปส่งผู้เล่นอย่าง ดาวินนูนเยสส่งผู้เล่นอย่างฮาวิเอเลียตลงมาแทนกักโปอะไรแบบนี้ผมว่ามันแสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือลิเวอร์พูลภายใต้การทำงานของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีตัวให้เลือกใช้ในวิธีการต่างๆแบบที่เหมาะสมมากๆนะครับเกมมันสูสีเกมมันออกเบียดแน่นอนแหละ พลังของผู้เล่นที่จะถูกส่งลงไปเป็นตัวสำรองเนี่ยความสดแล้วคนที่ต้องใช้คำว่าเกม 50-50 แล้วเสี่ยงแล้วมันหวังผลได้ไม่ว่าจะเป็นนะ ฮาวิเอเลียตหรือแม้กระทั่งดาวินนูนเยสเป็นผู้เล่นที่มีลักษณะในแบบนั้นนะครับโอเคแหละคุณมีโมซาร่าอยู่แล้วเราก็เห็นซาร่าพอจะมีโอกาสได้ลุ้นบ้างแต่ว่าเกมรับนิวคาสเซิลก็ยังเรียกได้ว่าพอจะจัดการได้ขณะที่เกมรับของลิเวอร์พูลเองคุณก็มีอลิซงเบเกอร์ที่ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับช่วยเซฟลูกสวยๆได้หลายลูกแม้กระทั่ง กองหลังสำรองที่ลงมาที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าอย่างโจโกเมสผมว่าเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีนะความเร็วของโจโกเมสช่วยทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลในวันนี้เนี่ยโอเคขึ้นเมื่อเขาลงสนามมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลนั่นแน่นอนแล้วครับพอเกมมันยื้อๆรอแค่โอกาสที่จะเท่านั้นเองแล้วไอ้ลูกประตูตีเสมอเขาจริงก็ต้องชมตั้งแต่การออกบอลตัดแนวรับขึ้นมาของเทรนต์แล้วนะครับที่จ่ายทะลุขึ้นมาได้แล้วก็สุดท้าย บอลของ โจต้าให้ไปที่ดาวินนูนเยสเกมรับของนิวคาสเซิลที่ก็พอจะมี ช่องให้ลิเวอร์พูลหลุดเข้าไปทำอันตรายบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับจะสักเท่าไหร่ กลายเป็นมาพลาดในจังหวะนี้แล้วความจริงลูก 1-1 ของดาวินนูนเยสไม่ใช่ลูกที่ยิงง่ายๆเลยนะครับมุมเหลือไม่เยอะแต่นี่คือความเฉียบขาดของดาวินนูนเยสคือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของลิเวอร์พูล ถ้าถามผมเนี่ยเราเห็นนูนเยสยิงลูก 1-1 รวมไปถึงลิเวอร์พูลเองก็ ผมใช้คำว่าเก่งหมัดอะคือเก๋ากว่าแล้วก็รู้ว่า ดาวินนูนเยสมีจุดเด่นกับการเล่นกับลายเกมรับคู่ต่อสู้อยู่แล้วยิ่งพอนิวคาสเซิลโดนตีเสมอตัวมากกว่านิวคาสเซิลก็อยากที่จะมีสมาธิกลับมาเพื่อจะเอาประตูชัยอยากจะเป็นผู้ชนะแต่ลิเวอร์พูลก็ใช้โอกาสลักษณะแบบเดิมซึ่งก็เป็นนูนเยสคนเดิมหลุดเข้าไปและคราวนี้ก็ยิงเข้าไปเป็นลูก 2-1 ผมถือว่าวันนี้ผมชมอย่างแรกเลยคือหัวจิตหัวใจลิเวอร์พูลอย่างที่2ที่ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าทีมลิเวอร์พูลทีมนี้ศักยภาพในทีมเนี่ยมันมีเยอะเพียงแต่ว่าคุณจะโฟกัสหรือว่ามีสมาธิกับการเล่นในแต่ละแมตช์ให้ยอดเยี่ยมได้ขนาดไหน เราเห็นผู้เล่นอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เหม่อจนทำให้เสียประตูแรกแต่พอ ทีมมีสมาธิโฟกัสเราเห็นบทที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไป เขาเรียกว่าปลุกใจกองเชียร์ในช่วงท้ายเกมผมก็รู้สึกว่ามันต้องแบบนี้เทรนต์ที่เป็นเขาเรียกว่าผมใช้ว่าเป็นจุดอ่อนเล็กๆก็ได้ของลิเวอร์พูลถ้าเทรนต์มีสมาธิมันจะส่งผลให้ทีมลิเวอร์พูลโดยรวมเนี่ยมันน่ากลัวขึ้นเยอะนะครับคือเทรนต์เก่งซะจนแบบว่าคือถ้าเขาหลุดอะไรอย่างที่รู้กันนะหลุดก็หลุดแบบง่ายๆแต่ถ้าเขามีสมาธิขึ้นมามันก็จะช่วยทีมได้เยอะมากๆแล้วมันจะส่งผล โดยเขาเรียกว่า ส่งผลกับองค์รวมของทีมด้วยส่วนความเก่งของเจอร์เก้นคล็อปเรารู้อยู่แล้วว่าเขารู้ว่าผู้เล่นคนไหนเหมาะกับการลงสนามมาในช่วงเวลาไหนและยิ่งแผนเกมรุกลิเวอร์พูลมีให้เลือกหลากหลายเหลือเกินดาร์วินนูนเญซอาจจะเล่นกับเพื่อนไม่เก่งแต่จังหวะยิงประตูเขาไม่เป็น2รองใครก็หย่อนนูนเญซลงมาในช่วงเวลาที่ทีมรู้ว่าต้องการเสี่ยงไม่ต้องการการเล่นกับเพื่อน ไม่ต้องการอะไรมากมายแค่หาช่องให้นูนเญซหลุดเข้าไปเพื่อจะทำแบบที่เขาทำได้2ประตูในเกมนี้อย่างที่บอกไปครับสำหรับผมถือว่ามันเป็นการ comeback ที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูล ถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันไปเกิดขึ้นในช่วงท้ายซีซั่นอ่ะโอ้โหแน่นอนแหละหลายๆคนก็คงจะใช้คำว่านี่มันเป็นบุคลิกของทีมที่จะเป็นแชมป์ผมพูดไม่ได้เกินเลยนะครับดังนั้นถ้าผู้เล่นลิเวอร์พูลเอาเกมนี้มาคิดว่าเป้าหมายของพวกเขาคืออะไรเนี่ย สนุกได้แน่แหละกับการมองว่าลิเวอร์พูลจะมีถึง90กว่าแต้มแล้วก็ไปเบียดลุ้นแชมป์กับทีมอื่นผมยังมองแบบนั้นครับผมยังมองว่าลิเวอร์พูลด้วยขุมกำลังที่มีอยู่นี่ขนาดกองกลางยังไม่สมบูรณ์นะครับยังขาดผู้เล่นอย่างไบเซติชที่ยังไม่พร้อมเตียโกอาคันตาร่ารวมถึงเคอร์ติสโจนส์ที่ก็พอจะทำให้กลางมันแข็งแกร่งกว่านี้ได้แนวรับเราเห็นละว่าเมื่อไม่มีโกนาเต้โจโกเมสพอหวังได้แล้วก็อาจจะเป็นโชคร้ายหน่อยที่แต่ละคนว่าจะเป็นมาติปโกเมส รวมไปถึงโกนาเต้ถ้าไม่นับฟานไดแต่ฟานไดเราก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะเจ็บง่ายเจ็บยากแต่3จาก4คนของลิเวอร์พูลหลังมันยังเจ็บง่ายไปหน่อยนึกออกไหมอยู่ดีบทจะเจ็บเราก็ไม่รู้จะเจ็บเมื่อไหร่อะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีผลดังนั้น ถ้าผมดูภาพรวมในเกมนอกจากเป็นการปลุกใจแล้วอีกอย่างนึงที่เราเห็นก็คือว่า คือบางทีเกมรับมันอาจจะต้องมีใครสักคนเข้ามาในช่วงท้ายของตลาดนะเข้ามาแม้ว่าจะเก้นคล็อปเองก็อาจจะมองว่าเขาคือมองพูดถึงสถานการณ์และโอกาสซื้อมันไม่ง่ายแต่ผมว่าดีไม่ดีเกมนี้มันเห็นอะไรบางอย่างละมันเห็นว่าเฮ้ยฟันไดเองก็มีโอกาสที่จะพลาดนี่คือการโดนไล่ออกแค่ครั้งที่2ในพรีเมียร์ลีกของฟานไดเท่านั้นเองนะครับก็รู้ว่าเขาก็ไม่เหมือนเดิมมีโอกาสผิดพลาดได้ผู้เล่นอย่างมาติปเองขนาดวันที่ต้องแบกแต่ก็ไม่สามารถเล่นครบ90นาทีได้โจโกเมสก็ไม่รู้ว่าจะเจ็บเมื่อไหร่นี่คือ senior จริงๆที่มีอยู่แค่4คนก็มีโกราเต้คนหนึ่งอาจจะมีดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์จริงแต่ว่า มันจะไปฝากความหวังกับดาวรุ่งก็คงเป็นไปได้ยากนะครับตอนนั้นก็คือถ้าถามผมผมจะเอาแบบ perfect จริงๆสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรนะผมต้องการแค่ขอเซนเตอร์ที่เล่นได้อีกสักหนึ่งคนเอามาเป็นคนที่ standby เป็นเซนเตอร์เบอร์ 3 เบอร์ 4 อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้หรือว่าถ้าจะได้ตัวแบบเยี่ยมเยี่ยมไปเลยไม่รู้สิผมเคยนึกถึงผู้เล่นอย่างมาร์คเกฮีว่าโอ้โหลิเวอร์พูลไหนๆก็ พอมีสตุ้งสตังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย คุณไหนๆคุณจะซื้อกลางรับ100 กว่าล้านแล้วคุณไม่ได้ซื้อคุณมาซื้อเอนโดแค่ไม่ถึง20 ล้านเอาเงินที่จะไปซื้อกลางรับเนี่ยไป กดมาร์คเกฮีมาสักคนนึงผมว่าจบเลยนะคือลิเวอร์พูลจะมีแบบโหขุมกำลังที่แข็งแกร่งส่วนเรื่องเทรนต์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปแหละ เอาว่าให้เขามีสมาธิผมยังคิดเลยเว้ยถ้ามันสวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วมันมีสมาธิในแบบที่เล่นหลังจากที่ฟานไดโดนไล่ออกอะไรแบบนั้นเนี่ยก็น่าสนใจเพราะวันนี้เทรนต์สำหรับผมถ้าไม่นับประตูแรกที่เขาผิดพลาดแล้วเสียไปรวมถึงต้นเกมที่ก็มีสมาธิหลุดไป 2-3 ครั้งเนี่ย พอสวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วเทรนต์ดูมีสมาธิแล้วก็ พอจะทำให้เขาอยู่กับเกมมากขึ้นก็รอติดตามครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปการ comeback แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆ3คะแนนในการบุกมาเยือนนิวคาสเซิลที่ไม่ใช่ว่าจะมาทำง่ายๆนะครับทีมใหญ่ทีมอื่นมาเยือนนิวคาสเซิลผมว่าไม่ง่ายหรอกที่จะเก็บ3คะแนนแล้วยิ่งลิเวอร์พูลเหลือ10คนโดนนำก่อนแต่แซงกลับมาได้นี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับอย่าลืมครับช่วงท้ายย้ำเตือนกันเหมือนเดิมกับ Be Quiet นะครับใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลม power supply หรือแม้กระทั่งเคสนึกถึง Be Quiet ไว้หน่อยก็ดีครับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ